สวัสดีครับนักเรียนที่รักทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเรามาเรียนวิชาภาษาไทยนะครับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับ ร้อยเรียงขับขานนะครับ แผนการจัดการเรียนรู้ที่สี่นะครับ การอ่านออกเสียงบทร้อยกรองครั้งที่สองนะครับ นักเรียน ก่อนอื่นนะครับ เราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะครับ นักเรียน ข้อที่หนึ่งนะครับ อ่านออกเสียงบทร้อยกรองได้ ข้อที่สองนะครับอ่านออกเสียงบทร้อยกรองประเภทกลอนสุภาพได้ อ่า เราไปดูนะครับ การอ่านออกเสียงบทร้อยกรองนะครับ หมายถึงอะไรนะครับ เราเคยศึกษากันมาแล้วในชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ นักเรียนคนใดจำไม่ได้นะครับ สามารถกดหยุดแล้วอ่านทบทวนได้นะครับ อ้าว ถ้าใครจำได้เราไปต่อกันนะครับ นักเรียน สำหรับหลักการอ่านบทร้อยกรองให้เกิดความไพเราะมีอะไรบ้าง อ้าว นักเรียนคุ้นไหมครับ เราก็ศึกษากันมาแล้วในชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ มีทั้งหมด แปด ข้อนะครับ ถ้านักเรียนคนใดลืมนะครับ ก็สามารถกดหยุดแล้วอ่านทบทวนทีละข้อทีละข้อนะครับ นักเรียน ทั้งหมด แปด ข้อนะครับ นักเรียน อ้าว เพราะฉะนั้นเราไปดูประโยชน์ของการอ่านบทร้อยกรองกันต่อเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ช่วยให้ผู้ฟังเข้าถึงรสและความงามของบทร้อยกรองที่อ่าน ข้อที่สองช่วยให้ผู้ฟังได้รับความไพเราะและเกิดความซาบซึ้ง ข้อที่สามช่วยให้เกิดความสนุกสนานความเพลิดเพลินนะครับ อ้าว ไปต่อกันข้อที่สี่นะครับ ประโยชน์นะครับ ข้อที่สี่ช่วยให้จดจำบทร้อยกรองได้ ข้อที่ห้านะครับ ช่วยกล่อมเกลาจิตใจให้เป็นคนอ่อนโยนและเยือกเย็นนะครับ และข้อสุดท้ายนะครับ ช่วยสืบทอดวัฒนธรรมในการอ่านทำนองเสนาะไว้เป็นมรดกต่อไปนะครับ นักเรียน อ้าว ต่อไปนะครับนักเรียน เราลองไปฟังเสียงการอ่านออกเสียงบทร้อยกรองประเภทกลอนสุภาพนะครับ จากบทเสภาสามัคคีเสวกกันนะครับ นักเรียน
อันชาติใด ไรสาร ที่สุขสงบ ต้องมัวรบ รานรอนหาผลไม่ณชาตินั้น นรชน ไม่สนใจ ในกิจศิลปะวิไล ละวาดงามแต่ชาติใด รุ่งเรืองเมืองสงบ ว่างการรบอริคน อันล้นลาม ย่อมจำนงศิลปาสง่างามเพื่ออารามเรืองระยับ ประดับประดา อันชาติใด ไรช่าง ชำนาญศิล เหมือนนารินไรชมบรรโลมสง่าใครใครเห็นไม่เป็นที่จำเริญตา เขาจะพากันเย้ยให้อับอายศิลปกรรมนำใจ ให้สางโศกช่วยบรรเทาทุกข์ในโลกให้เหือดหาย จำเริญตาพาใจ ให้สบาย อีกร่างกายก็จะพลอยสุขสรานแม้ผู้ใด ไม่นิยม ชมสิ่งงามเมื่อถึงยามเศร้าอุราน่าสงสาร เพราะขาดเครื่องระงับ ดับรำคาญโอสถใด จะสมานซึ่งดวงใจ เพราะการช่างนี้สำคัญ อันวิเศษ ทุกประเทศนานาทั้งน้อยใหญ่ จึงยกย่องศิลปกรรม นั้นทั่วไป สีวิไล วิลาศดีเป็นสีเมือง
เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนโอ้โหอ่านได้ไพเราะจับใจจริงๆนะครับต่อไปเราไปสรุปนะครับการอ่านออกเสียงบทร้อยกรองนะครับนักเรียน ควรอ่านออกเสียงให้ชัดเจนถูกต้องตามจังหวะและประเภทของบทร้อยกรองรวมทั้งควรใช้น้ำเสียงเพื่อถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกให้สอดคล้องกับบทร้อยกรองนั้นๆด้วยนะครับนักเรียน อ้าวสำหรับวันนี้นะครับใครที่เรียนไม่ทันนะครับเราสามารถกดดูย้อนหลังนะครับทางช่อง YouTube ครูเจมส์ลพบุรีนะครับ อ้าวอย่าลืมกดติดตามนะครับให้ครูเจมส์ลพบุรีด้วยนะครับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ